สวัสดีครับ กิจกรรมความเพียรสามนะครับ อี พี ที่ ยี่สิบเก้า วันที่ สิบเก้า เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองห้าหกเจ็ด ครับ บัดนี้วันที่ สิบเก้า เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ข้าพเจ้า นายกรรชัยน้อยชาลี ขอสวดถวายเสียงสาธยายบทสวดมนต์ พระประสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ขอถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดที่สอง นมัสการพระพุทธเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดที่สาม ไตรสรณคมน์ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทสวดที่สี่ สัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดที่ห้า มหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: อันตโข ภควา สกเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเกนะสัทธิงปัจจมเตหิ ภิกขุสเตหิสเปหิวะอรหันเตหิ ทะสะหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังกัจจะยันนุนะปะ มยัมปิ เยนะภควา เตนุปสังกเมยยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจจะปัจเจกะ คาถาภาเสยามติอัตโขตาเทวตาเสยธาปิ นามะภะละวาปุริโสมัชฌิตมัต สัมมิชิตังวา พาหังปสาเลยะ ปะสารติงวาพาหังสัมมิเชยะ เอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตา ภควันตังอภิวาเทวตา เอกมันตังอัฏฐสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ มหาสมโยปวานัสสมิงเทวกายาสมคตา อาคตัมหะอิมังธัมมสมยัง ทักขิตาวะเยวะอปลาชิตาสังคันติอัตโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิตันตระภิกขโว สมาทะหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิคหิตวาอินทลียานิลักขันติปัต ปันทิตาติอัตโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ เชตวาคีลังเชตวาปรีคังอินทคีลังโอหัจจะมเนชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุ นาคาติอัตโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสสันติอปายุภูมิง ปหายะมานุสังเทหังเทวเทเทวกายัง ปะริปูเรสันติติอัตโขอปาราภิกขุอามันเตสิเยภุเยภิกขเว ทะสสุกโลจตาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนตุตะ อาตถาคะตังทัสสนายะภิกขุสังกัจจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมะเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ มัยหัง เอตะระหิ เยปิ เต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อะนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมะเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ มัยหัง เอตะระหิ อาจิกิตยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตตยิสสามิ เทว ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ตัง สุณาถะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาสิสสามีติ เอวัม ภันเต โข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะกุมมา ทะทันสิตา เยสิตา คิริขะปะลัง ปะหิตัตตา สะมาหิตา ปุถุสีหาวะรัตตินา โลมะหังสาภิสัมพุนโน โอทาตะมะนะสาธุ สาธุธา วิปปัสสนะ มาวิลา ปิญโญ ปัญจะสะเต นะตวา นะวะเน กาปิละวันทะเว ตโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อภิคันตา เตวิชาถะ ภิกขะโว เตจะ อาตัปปะมักกะลุง สุตังวา พุทธัสสะ สาสะนัง เตสัมปะ ตุระหุ ญาณัง อนุส อะมะนุสสายะสานะทัสสะนัง อัปเปเกสะตะมัทธคุง สหัสสัง อัฏฐสัตตลิง เอตัง เอเก สหัสสานัง อะมะนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันตมัทธกุง ทิสา สพาปุพา อหุง ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวา จักขุมา ตโต อามันตะยิ สัตถา สาวเก สาสเน ระเต เทวกายา อภิคันตา เตวิชาถะ ภิกขโว เตโวหัง กิตยิสสามิ กิลาหิ อนุปปุพโส สัตตสหัสสาวะยักขา กุมมากาปิละวัน ละวัฏฐปา อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุภิกุนังสมิติงวนัง ชะสะสหัสสาเหมะวะตา ยักขานานัตตวินิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุภิกุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตตวินิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุภิกุนังสมิติงวนัง อิเจเตโล ละสะสหัสสายักขานานัตตวินิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุภิกุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตา ยักขานานาตวินิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนมุทธมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชกะหิโกวิเวปุรัสสะวิเนสนังพินโยนังสาตาสหัสสังยักขานังปะริลุปาสติกุมพิโลราชกะหิโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาหาตาลัตโถภาษาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะพังโวอินทนามามหปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนมุทธมนาภิกโมภิกุนังสมิติงวนังทิ ทักขินันจะทิสังราชาวิรุ ละโหภาษาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายัสสสิโส พุตตาปิตัสสะพังโวอินทนามามหปลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนมุทธมนาภิกโมภิกุนังสมิติงวนัง ปัญจปันทิมันจะทิสังราชาวิรูปโคภาษาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนมุตตมนามิกโมภิกุนังสมิติงวนัง อุตตาลัญจทิสังราชาวิโล กุเวโลตัปปสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสติโส พุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนมุทธมานาภิกมุภิกุนังสมิติงวนังปุริมะทิสังหตาลัตโททักกิเนหะวิรุหโกปัญจิเนนะวิรูปโกกุเวโลอุตลังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทัตละมานา อัฏฐสุวเนกาปิละวันทเวเตสังมายาวิโนเทสสาอากูวันจะนิกาสถา มายากุเวทุกุเวเกนทุ วิทูจะวิทุโตสห จันทโน กามเสโทจะ กินนุขันธุนิคันธุจะ ปา ปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาสโนสโภอาคูปัญจสิโคเจวะจิมพลูสุริยวัชชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทนา มานาภิกามุง ภิกุนังสมิติงวนัง อาทาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหทัญชกากัมภรัสสะตลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตลัทธาจะ อาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนะคะเยนาคะราเช สหสาหะรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสา เตวนะมัชฌิปตา จิตตลาสุปันนาอิติ เตนะเตเตสะนามัง อะ ภะยันตทานาคราชานะ มาสิสุปันนโต เขมะมะกาสิพุทโธ สัณหาหิวาจาหิอุปัฏฐยันตา นาคาสุปันนาสารณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหันเทนะมุ สมุทธังอสุราสิตา ภาตโลวาสวัสเสเต อิทิมันโตยสัสสิโส กาลกัญชามหา ภิสมา อสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะโมจีสหะ ตัญจะตันสตัญจะปริปุตานัง สพเพเวโลนามกา สันไนหิตวาภลิงเสนัง ลาหุพัทธมุปาคมุงสมโยธานิพันทันเต ภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐิปฐวีจะ เตโชวาโยตะคาขมุง วรุณาวารุณาโสโม จะยะสะสาสหะ เมตากรุณากยิกา อาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายา สัพเพนานะตวินิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกโมภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะ อะสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยัสสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขิตานิปุรักขิตวา อาคูมันทะพะลาหกา วสุนังวาสะโวเสโท สักโกปาคะปุลินทโททะเสเตทะสทากายาสเพนานาตวินิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมนาภิกมุภิกุนังสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาจะละมัดคิริสิคาลิวะ อลิทกาจะโลจะโลชาจะอุมาปุผนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สูเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานาตวินิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทัมมนาภิกโมภิกุนังสมิติงวนัง สหสมานามหาสมานา มานุสามานุสุตมา ขิทธาปทูสิกาอาคู อาคูมโนปทูสิกา อัฏฐาคูหะระโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปา ละคะมหาปาลคา อาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตวินนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโน มุตตมานาภิกามุภิกุณังสมิติงวนัง สุกากะลุหาอรุณา อาคูเวคะทัสสาสห โอทาตะ คัส ยะหาปาโมคา อาคูเทวาววิจักขณา ทะสทามัตตา หาละคจา มิสกาจะยสัสสิโน ทะนะยังอาคาปชุโนโยดิสาอภิ วัสสติทะเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวินิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโต ยะสัสสิโนมตมนาภิกมุวิกุณังสมิติงวนัง เขมิยาสุสิตา ยามากัตถกาจะยสัสสิโนลัมพิตากาลามะเสทาโชติ นามาอะ จะอาสวานิมานะรติโนอาคู อะทาคูปะละนิมิตาทะเสติทัสสทากายาสพเพนานัตตวินิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโต ยะสัสสิโนมุทัมมนาภิกมุหิโกนังสมิติงวนังทัสเสเตเทวกะกา เทวนิกายาสัพเพนานัตตวินิโน นามันวะเยนะอาคันชุง เยจันเยติ ชะทิสาสหปะวุฒะปะวุฒชาติมัคคีลังโอคะตินนะมหาสวัง ทักขีโคตะ ทักขีโมคะตะลังนาคัง จันทัง วะอสิตาติตัง สุภละมหาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโต สหสนังกุมาโลตินโสจะ โสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะสะพละหะมะโลกานัง มหาพลหะมาภิติทะติ อุปปันโน จุติมโต พิสมากายโยยสัสสิโส ทะเศรษฐอิสลาอาคู ปัญเจกวะสะปักติโตติโน เตสัจจะมัชฌะโตอากา หาลิโตปะริวาลิโต เตจะสัพเพอภินกันเต สินเทเทเวสะพละหะมะเก มาละเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหัสสะ มันทิยัง เอถะคันหะทะพันธะทะ ลาเคนะพันธะมัทธุโว สะมันตา ปะริวาเทถะ มาโว มุจจิตถะโกจินัง อิติ ตัตถะ มะหาเสโน กัณหะเสนัง อะเปสะยิ ปาณินา ตะละมาหัจจะ สะรัง กัตวานะ เภระวัง ยะถา ปาวุสสะโก เมโฆ ธะนะยันโต สะวิชชุโก ตะทา โส ปัจจุทาวะติ สังกุฏโฐ อะยะ อะสัง อะสะยังมะเส ตัญจะ สัพเพ อภิญญายะ วะวักขิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต มาระเสนา อภิกันตา เตวิชาถะ ภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตังวา พุทธัสสะสาสนัง วีตะราเคหิ ปักกามุง เสนังโลมันปิ อินชยุง สัพเพวิชิตะสังฆามา ภะยาตีตา ยัสสสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวกา เต ชะเนสุตาติ